แบบเหมือนแบบคุณแม่ไม่ปลื้มไหมหรือเปล่าเลยแบบแคปเหลือแค่4คนออกงาน5คนอะไรเงี้ย
ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะ
ยังไงลูกยังไง
<chuckles> ก็แม่ลงอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันก็อย่างที่แม่ลงอะแหละ
เออได้ถามแม่ไหม
หนูไป save แม่เลยเหรอ
ได้ถามแม่ไหมว่าทำไมถึง crop ไหมออกหรือว่ายังไงอะไร
อ๋อ รูปนั้นพี่ไมค์อาจจะไม่มองกล้องก็ได้ใช่อาจจะแบบเป็นรูปหน้าแบบแอแห้อยู่อะไรเงี้ย
แต่ก่อนแม่ลงแม่ถามเราหรือเปล่า
อ๋อแม่ไม่ถามค่ะก็คงแบบเพราะว่ารูปที่แฟนคลับถ่ายมาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยติดใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะแบบโฟกัสที่เราด้วยคนเดียวอยู่แล้ว
มันก็มีแฟนคลับบางส่วนที่เข้ามาบอกว่าทำไมคุณแม่ต้องแคปรูปไมค์ออกทำไมต้องทำอย่างนี้อยู่เฉยๆก็ได้อะไรเงี้ยเออ
อันตัวลูกเองก็ไม่รู้ค่ะแม่ก็ไม่ได้บอกกล่าวนะ ใช่
ค่ะมาเรื่องเม้นในพี่คนหนึ่งอ่ะที่ปุ๊กลุกมาเม้นหนูอะไรเงี้ยลงรูปกับพี่หมูที่เป็น PR แล้วที่บอกว่าองค์ลงอะไรอะไรองค์แม่ว่าพี่ปุ๊ก
อ๋อ อ๋อองค์แม่ ก็องค์แม่อะ
เออ
ใช่เพราะว่าพี่ปุ๊กลุกเองก็มีมงนะใช
อ๋อ่
ก็เลยแบบเรียกเป็นแบบองค์แม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็จะสังเกตที่ทางปุ๊กเองก็
ค่ะ
crop รูปเราออกเหมือนกัน
อันไหนเหรอ
แล้วก็ไม่ลงรูปคู่กับเราเลยแต่ลงคู่กับยาย่าคู่กับคน
อ๋อ
อ๋อ
อื่นเงี้ยเออ
ก็แล้วแต่พี่เขาอะค่ะว่าเขาอยากลงกับใครเราก็เป็นแค่นักแสดงใหม่ที่แบบไม่ได้ดังอะไรเขาก็คงไม่อยากลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่าสงสาร
<laughs> แต่แล้ว
ไม่กลัวมีปัญหาใช่ไหมโบ
แต่หนูลงรูป5คน 5คนทีเดียวไปเลยไม่ลงอะไรเป็นพิ่เศษ
ใช ก็ไม่ได้ถ่ายกับใครเป็นพิเศษด้วยต่างคนต่างก็อยากกลับบ้านกันแหละหนูว่าก็เลยแบบไม่กล้าขอใครคือหนูเป็นคนไม่ค่อยขอใครถ่ายรูปอยู่แล้ว
กลัวไหมคะว่าทางปุ๊กเขาลงอย่างนั้นมันก็จะเป็นการตอกย้ำว่ามีปัญหากับเราอะไรเงี้ย
ใช่
จับตามองอะไรอย่างงี้
ก็แล้วแต่ค่ะว่าเขาอยากจะมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่หรอก
หมายถึงพี่ปุ๊กหรือว่ายังไงหนู
ก็ ถ้าพี่ปุ๊กเขาลงอย่างนั้นแสดงว่าเขาก็คงอยากมีปัญหาแต่ว่าเราไม่ได้ลงอะไรคือเราก็ไม่ได้อยากมีปัญหากับเขา
ค่ะ
ใช่ก็อยู่ที่ว่าพี่ๆมองแบบไหนกันอะไรเงี้ยเออ
แต่ใจ แต่ใจหนูไม่คิดอะไรเลยใช่ไหมคะเป็นคนชิล
หนูเฉยๆหนูเฉยๆก็ เราไม่ได้ไปแย่งมงเขาเขาไม่ได้แย่ง trophy เราเราก็ไม่มีเรื่องกันอยู่แล้ว
ๆค่ะแล้วกับพี่ไม้ล่ะหรือว่าหนูลงรูปกับพี่ไม้ไปเลยจบอย่างงี้
อันไหนคะ
แบบสักรูปอะลงไปเลย
อ๋อ ฮะ
เฮ้ย
ลงสยบข่าวอะไรอย่างงี้
สยบข่าว
ลงสยบข่าว
ลงรูปอะไรเงี้ย
ก็ไม่มีงานเจอกันแล้วไม่ต้องลงก็ได้มั้ง
อย่างวันนั้นก็ไม่ถ่ายรูปคู่กันเลยเหรอหรือว่ายังไง
ใช่ตัวเขาก็แทบจะไม่คุยกับเราอยู่แล้วก็ไม่ต้องลงรูปก็ได้มั้ง
อย่างงี้น้องโบจะคุยกับคุณแม่ไหมว่าเอ้ยมันจะมีประเด็นเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าแม่ลงแบบนั้นนะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรคือไอจีแม่ก็ไอจีแม่อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้น้อยอกน้อยใจเนาะที่คนอื่นเขาไม่ลงรูปคู่กับเราบ้างเลย
ถามว่าน้อยใจไห
มองบนทำไมอ่ะ
ก็เฉยๆนะใช่คือเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องแบบว่าให้ใครมาแบบลงรูปก็ได้ถ้าเขาอยากลงเขาก็ลงถ้าเขาไม่อยากเขาก็ไม่อยากถ้ารูปนั้นที่ถ่ายคู่กับเราเขาไม่สวยเขาคงไม่อยากลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
กลัวแฟนคลับจะไฟท์แทนเราไหมน้องโบ
แฟนคลับไม่ไฟท์หรอกแฟนคลับกับหนูก็คล้ายๆกันน่ะเบอร์มึนๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วกลัวแฟนคลับพี่ปุ๊กลุกมาตีกับแฟนคลับเราจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ก็ถ้าตัวนักแสดงทั้งคู่ไม่ตีกันเขาก็คงไม่ตีกันหรอก
จริงๆเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพี่ปุ๊กอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
โอ้ไม่อยากมีค่ะกลัว
แต่หนูก็เป็นคนตอบแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ก็ตอบแบบนี้แหละค่ะจะได้ไม่ต้องมีปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจกันก็ตรงๆไปเลยให้เข้าใจกันเนาะ
มันไม่ไปเลี้ยวแทงเขาเนาะแบบ วิวตรงเราแต่ไปเลี้ยวแทงเขาอะไรเงี้ย
ก็ มันคงไม่แทงเขามั้งเพราะเขาก็คงไม่ได้สนใจอะไรเราขนาดนั้นน่ะเราก็อยู่ในส่วนของนักแสดงที่
เราเป็นนางเอกเล็กตัวเล็ก
อยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ่ะวันนี้มากับโดนัทนะคะชายหนุ่มอ่ะ
ใช่มากับโดค่ะก็มาในนามของ Pandora ใช่
ค่ะแต่กับโดก็สนิทกันมากเลยนะคะ
สนิทกันค่ะตอนนี้สนิทกันมาก
จริงเหรอ
ใช่
เหมือนไปจับตา
อ่ะ
เปิดตัวเลย
มองอีกแล้วว่าเอ๊ะยังไงดูแลโบหรือเปล่า
โอ๊ยทำอะไรใครๆก็มองทั้งนั้นแหละค่ะตอนเนี้ย
แล้วโบกินเด็กจริงปะคะ
ก็อร่อยดีนะคะ
เราเล่นใช่ไหมลูก
ไม่ได้ไม่ได้ พี่ตากล้องบอกไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ก็เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกัน
ค่ะแต่ว่าในฉากละครแบบโอ้มีฉีดน้ำใส่กันอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นที่อาบน้ำใช่ไหมไม่ตอนวันนั้นอะคือหนาวมากและน้ำที่ค่ายลูกเสือมันเป็นแบบตากแดดในแท้งใช่เปล่าคะน้ำมันก็จะอุ่นมากก็คือเราไม่มีโอกาสได้แบบอาบน้ำสายยางกันอะไรเงี้ยก็เลยได้มีโอกาสในวันนั้น
เออ ก็คือฉีดน้ำ แนบเนื้อก็ว่าไป
อ๋อเหมือนจะเซ็กซี่เหรอณตอนนั้นแบบโดมมึงรีบเอาแชมพูมาให้กูเร็วๆสิอย่างเงี้ย
อ๋อหนูพูดกูมึงไม่ได้
อืม อุ๊ย
หนูเป็นนางเอกเล็กๆอ่ะสรุปกับโดนัท
เฮ้ยนางเอกก็มีหลายลุคแม่
สรุปหนูเป็นอะไรกันคะเป็นพี่น้องเป็น
เป็นเพื่อนแล้วกันค่ะ
เพื่อนสนิทที่สุด
ยังไม่อยากเรียกว่าพี่น้องรู้สึกเกรงใจอายุกันยังไงก็ไม่รู้เนาะ
สนิทที่สุดตอนนี้
ตอนนี้ก็สนิท จริงๆที่บิ๊กเอ็มก็สนิทเพราะเล่นละครด้วยกันนะ เออแต่แค่ไม่ทำไมไม่มีใครโฟกัสที่บิ๊กเอ็มเลย
จะให้พี่พูดเหรอ